ผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่สายต่อดินครับผม หลังจากห่างหายไป เกือบสองเดือนแล้วครับสอง เดือนกว่าๆไปแล้วครับที่บ่ได้มาอัปเดต งานอัปเดตนกนำเข้านะครับเนาะเนื่องด้วยติดภารกิจหลายๆอย่างครับผม ติดภารกิจหลายๆอย่างแล้วก็ช่วงช่วงหันก็อากาศร้อนจัดแล้วครับผมเลยบ่ได้นำนกเข้ามาเพราะว่า ตามต่างจังหวัดก็หาหม้องต่อยากครับผมบ่มีหม้องสิไปต่อเพราะว่าอากาศมันร้อนจัด อันนี้ก็ฝนตก ฟ้าลงแล้วครับผม ฝนตกได้ เวลาช่วงที่ถึงเวลาเล่นนกแล้วครับผมช่วงนี้ ถึงเข้าหน้า ฝึกหน้าแอบนกแล้วบัดนี้ ก็สิมาอัปเดต แล้วก็เราผมเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้ไปก็สำหรับนกนำเข้าก็ยังมีอยู่นะครับผมนกยืนชานพร้อมฝึก ก็ยังมีก็เป็น นกยืนชานพร้อมฝึกอันนี้ก็เป็นตั้งแต่รุ่นที่ว่า โผล่มาพุ่นแล้วครับนี่ ก็ยังท่านได้ท่านได้ ท่านได้แบ่งออกไปหมดนะครับผมก็ยังมีพอมีอยู่ก็เหลืออยู่สองตัวครับ เหลืออยู่สองตัว มีอยู่สองตัวอยู่อัน อาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมสำหรับนกยืนชานพร้อมฝึก วันนี้ก็จะเป็นนกตัวเมียนะครับเนาะนี่นกตัวเมีย นกตัวเมีย ไข่ร่มออกแล้วก็มีครับนี่ ไข่ร่มออกแล้วก็มีนะ นกยืนชาน เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนกจังน้อยครับเสียงผมลบยกมาผมไม่ได้บาย ไม่ได้ยกลงมาอันนี้โดนแล้วครับนกเดี๋ยวเบิ่งวันที่คู่ให้ฟังบ่ ก็พร้อมฝึกแล้วครับนกพวกนี้ เบิ่งว่าสิคึกดีบ่ นะครับ อันนี้นกแม่นะครับนี่ อันนี้นกผู้ครับนี่นี่ครับ อาจารย์ท่านใดสนใจจะเอาไปฝึกก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมสำหรับนกยืนชานพร้อมฝึก เหลือสองตัวครับ อีกประมาณจัก วางจะเข้าผมได้เฮ็ดเฮ็ดชานเฮ็ดหยังไว้จึงสิได้นำเข้ามาใหม่ครับผมสำหรับนกนำเข้า ใจดีครับ นี่ครับ คู่หลายครับนกบ่ต้องย้านว่า สิบ่คู่หลายนกสายนี้รับรองว่าคู่หลายแน่นอนครับผม มีแต่คู่อย่างเดียวเลย เบิ่งนกแม่ผมรถ ใจดีครับนี่ แล้วอาจารย์ท่านใดที่ว่าหานกไปฝึกหานกไปแอบอยู่ก็ ติดต่อสอบถามผมมาได้ครับผม ราคาก็ เบาๆครับแบ่งกันไปเล่น ว่าผมก็ บ่ค่อยได้มีเวลาสิฝึกสินั่นปานใดหรอกครับ ด้วยภารกิจถึง งานไร่งานนาผมก็หลายครับผม ผมก็แต่ว่าเรื่องที่ว่านำนกเขานี่คือว่าผมคัดสรร ตัวดีมาให้พี่ให้น้องได้ไปเล่นแท้ๆครับผม นี่ สำหรับนกพร้อมฝึกสองตัวนี้ครับนี่ ใจดีแน่นอนครับผม ก็อยู่นำผมมาเกือบ สองเดือนแล้วครับนกสองตัวนี่ผมก็บ่มีเวลาได้ฝึกได้หยังดอก ผมก็ มีแต่ เอาไว้ชานลงมาตากแดดเล่นพอส่ำนี้แหล้วครับผมบ่ได้เอาตากแดดเล่นซื่อๆบ่ได้เอาลงดินลงหยังดอกเพราะว่าผมก็บ่ค่อยมีเวลา ภารกิจการงานผมการไร่การนาผมมันหลายครับผม ว่าหลังจากนี้ไปก็สิมีเวลาก็สินำนกเขามาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้เอาไปหัดไปฝึกคือเก่าล่ะครับผมนี่ ครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดครับตัวเมีย นี่ฟังเสียงนกเมียผมนี่ นี่ สำหรับอาจารย์ท่านใดที่ว่ามาก็ติดต่อสอบถามมาเด้อครับเด้อเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สี่ เก้า สอง ห้า เจ็ดหรือว่าสิ แอดไลน์ผมมาก็ได้ที่เบอร์โทรเบอร์นี้แหละครับผมสำหรับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวมีผลงานหยังสิมาลงให้เรื่อยๆนะครับ เพราะเริ่มว่างจากไร่จากนาแน่แล้วล่ะครับผมช่วงนี้เรามื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับผม